ซ่อมคอครับ ซ่อมคอ ซ่อมคอ ซ่อมคอครับ ครีเอเตอร์ สู้ๆ ครับ สวัสดีครับ ครีเอเตอร์ครับ ทางนี้ไปหนองจอกครับนี่ หนองจอก ไปหนองจอก ไปมีนบุรีครับ นี่ไปมีนบุรี ซ่อมคอจักสองขวดครับ สองขวด กินผู้เดียวมันนี่พอดีที่ครับ สองขวดนี่ อันขวดเดียวมันสิบ่พอดี สองขวดที่พอดีครับ เอาสร้าง เอาสร้าง สู้ๆ นะครับ ครีเอเตอร์ แค่โพสต์ข้อความ ภาพนิ่ง สตอรี่ คลิปเรียวสั้นยาว สตรีม เฮ็ดลงในช่องตัวเองครับผม ที่ดีครับ ได้ผลประโยชน์ของตัวเองครับ ขอบคุณครับ